สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งช่อง พวกเครื่อง marine band นะครับ เครื่องที่ใช้ทางทะเล หรือกิจการทางน้ำทั่วไปนะครับ พวก VERTEX ICOM ต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีตั้งความถี่ของ VERTEX Standard นะครับ ตัว hx270 นะครับ ตัวนี้ก็ได้โปรแกรมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นแรกให้กดลูกศร ลงแล้วก็ตัว High Low แล้วก็ตัว Mem นะครับ 3 ตัวพร้อมกันแล้วก็เปิดเครื่อง นะครับ แล้วหน้าจอก็จะ โชว์ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มากดอ่านที่ ตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ เนี่ยครับตัวโปรแกรมก็จะฟ้องบอกอยู่นะครับบอกว่าให้ต่อ สาย Serial Port เข้ากับ PC นะครับ 2 ให้กดปุ่ม down ปุ่ม High Low แล้วก็ปุ่ม Mem บวกด้วย Turn on นะครับ วิทยุนะครับ แล้วกดโอเคเพื่ออ่าน นะครับ ถ้าต่อถูกต้องแล้ว ตัว คอมพิวเตอร์ของเราก็จะอ่านข้อมูลจากวิทยุนะครับ รอให้มันวิ่งจนครบไปเลย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลในตัวเครื่องนะครับ เมนูนี้นะครับจะดู ข้อมูลช่องที่ทางสากลนะครับ สากลก็คือของเครื่อง marine band อยู่นะครับ ประมาณ100กว่าช่อง นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันประมาณช่องเท่าไหร่แน่นะครับ แต่ประมาณ100กว่า นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ มันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ มันลบออกไม่ได้ เดี๋ยวก็มาดูในส่วนของ EXP นะครับ EXP Channel นะครับ เนี่ยนะครับในส่วนนี้ที่เราสามารถที่จะโปรแกรมความถี่ตั้งแต่ 136 จนถึง 174 ได้เลยนะครับ ทั้งหมดเครื่องนี้ตั้งได้อยู่ที่ 40 ช่องนะครับ 40 ช่อง อันนี้ผมได้แก้ไขความถี่ไปแล้วนะครับ เอาความถี่ที่ใช้งาน ของตัวลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดอ่านเข้าไปเลยครับ อ่านข้อมูลตัวนี้นะครับ เข้าไปโปรแกรมในเครื่องวิทยุสื่อสารของเรานะครับ กดตัวนี้ และให้กดโอเคครับ ครับข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ก็จะเขียนลงมาหาวิทยุเจ้าเครื่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยตามความถี่ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมลืมให้ดู สายโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่ผมต่อนะครับ ผมต่อตรงแบบนี้เลย เพราะว่าสายเนี่ยมันหายากมาก นะครับ ก็เลยต่อบัตรกรีนะครับ ไปเปิดใน Service Manual ดู ขาต่างๆนะครับ ว่าตัวไหน ground ตัวไหน TXRX นะครับ ก็ต่อไปเลยไม่ต้องมีอะไร ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะครับร้อยละ เดี๋ยวจะมาทดลองวิทยุให้ดูนะครับ ว่าความถี่ที่เราเขียนไปมันตรงกันกับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือยังนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือช่องหนึ่งที่เราบันทึกไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวมากดดูความถี่ นะครับ ตรงนะครับ ความถี่ตรงที่เรา ตั้งใช้งานไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู กำลังส่งนะครับว่าจะออกเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกำลังส่งนะครับ ก็ออกประมาณ 4 วัตต์นะครับ ตามสเปคเลย ตัวนี้สเปคประมาณ 4 วัตต์นะครับ ย่าน 17 ออก 4 วัตต์ก็โอเคนะครับ ถือว่ายัง ผ่านใช้งานได้ ครับไปลองใช้ลองทำดูนะครับ ไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ร้านธาราสื่อสารนะครับ จังหวัดสุรินทร์ขอบคุณมากครับ